สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมา เล่นเป็นดินน้ำมันเด้งดึงหรือดินทรายหรือดินเกาหลีอะไรก็ไม่รู้งง แต่ว่า ความรู้สึกดินทรายของป้าทิพย์นะคะ ที่เขาขาย จะเป็นกระปุกอย่างนี้นะคะ ก็คือเราซื้อมานะ เป็นดินน้ำมันเด้งดึง ก็หาซื้อได้ตามตลาดนัดอะค่ะเขามีขายนะ คือเราไปซื้อมาที่ตลาดนัดแถวบ้านนะคะ ก็ ตลาดนัดอื่นไม่รู้นะคะ ไม่รู้ โอเคนี่ยืดนะมันจะยืดค่ะ มันจะไม่ติดมือด้วยนะ สมมติใช่ไหมเราเอาไปปั้น ปั้นแล้วแบบ รอให้แห้งนะคะ ก็จะเด้งเห็นไหมตอนนี้ยังไม่แห้งก็เด้งแล้วแหละ นะคะ ก็ยืดนะยืด ยืดได้เยอะๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนโต๊ะมันแคบนะ วางของเต็มเลยค่ะ นะคะก็ มันแบบเราชอบนะ เพราะว่ามันเนื้อคล้ายๆสลาม แต่ก็ยังไม่ใช่นะคะ ก็คือเราซื้อมาสีฟ้า สีชมพู เราไม่รู้จะเอามาขายดีหรือเปล่านะ แต่มันแพงค่ะ แล้วก็สีม่วงคือเราซื้อมาก็แพงแล้วเนาะโอเคค่ะ อันนี้จะไปดูสีชมพูกันน่ารักโอ้ชอบนะคะชอบ ในกระปุกหนึ่งยังได้เท่านี้แหละคุ้มอะ แต่ว่าเราไม่รู้จะถ้าสมมติขายก็คงแบบว่าขายแพงนะ เพราะว่าเราก็รับมาแพง ไม่รู้นะคะว่าจะขายดีหรือเปล่าไม่อาจจะไม่ได้ขายนะ ยืดนะคะ มันคล้ายๆดินอ่อมเกาหลีที่เราดูใน Facebook นะ เขาเรียกเขาขายดินญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ไม่เคยสั่งของในอินเทอร์เน็ตนะ คะ แล้วก็สีม่วง เนื้อเหมือนกันเลยค่ะ ช่องนี้อาจจะไม่ได้อัดคลิปเลยนะ ก็คือเราไปอัดที่ช่องนิพาพรนะคะ ชื่อช่องนิพาพรขาวขำนะคะ โอ้ยสีม่วงได้เยอะจังเลย ดูดีได้เต็มกระปุกเลยอะสีชมพูได้ไม่เต็มเลยนะ สีม่วงได้เยอะ ไม่เห็นปะนะกล้องเห็นไหมสี ออมตรงไหนดีเดี๋ยวเปิดปิดโคมไฟกันนะ โอ้ยสีม่วงติด นะเห็นปะมันไม่ใช่ม่วงอะ อ๋อเราเปิดแฟลชนะคะ มันก็เลยแบบว่า ม่วง ไม่ใช่สีม่วงที่เรา มันจะเป็นม่วงอ่อมม่วงเผือกสีเผือกเข้มอะค่ะสีม่วง เข้มๆนิดนึงม่วงเข้มไม่เข้มเกินไปก็ไม่อ่อนเกินไปนะ โหสีในกล้องบอกว่าสดเวอร์ค่ะ สีม่วงมันติดนะเนี่ย สีม่วงติดอะสีอื่นไม่ติดเลยนะคะ เฮ้ก็ยืดนะคะ สีม่วงได้เต็มกระปุกเลย สีอื่นไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ก็มันมีสีเหลืองสี อะไรอีกอะสีแดงมั้งไม่รู้นะ ไม่แน่ใจลืมค่ะ ก็เดี๋ยวจะซื้อมาเล่นอีกนะคะ ก็โอเค นะคะ นี่นะดินน้ำมันเด้งดึงแล้วกันนะคะ พูดถึงเขาเรียกอย่างนี้นะเพราะป้ายที่เราไปซื้อมันก็ นะคะเดี๋ยวถ้าเราซื้อมาอีกแล้วจะรีวิวให้นะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะโอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย